ฉันคือไก่ที่พร้อมที่จะหลบหนีออกจากฟาร์มแห่งนี้ ฉันอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้ ถ้าฉันอยู่ต่อไปนะมีหวังฉันกลายไปเป็นไก่ย่างห้าดาวอย่างแน่นอน สวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่เกม Chicken Tricks นะครับนะ เป็นเกมเรียกว่าไก่เอาตัวรอดละกันนะครับนะ ให้เราคิดซะว่านี่มันคือเกม Vampire Survival ที่เราเนี่ยจะต้องรับบทเป็นไก่นะ แต่เราไม่ได้รับบทแวมไพร์ครับ พอเรา level up นะที่ผมบอกก็คือเหมือนเกม Vampire Survival เลยคือเราสามารถอัพ ability ให้กับไก่เรามีความสามารถเพิ่มมากขึ้นได้นั่นเองครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมฟรีอยู่ใน Steam นะครับ ถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยไม่มีเกมอะไรเล่นเลยอยากลองเล่นเกมแนวแบบ Vampire Survival แต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อนี่เลยครับ แต่ว่าเป็นรูปแบบของไก่นะ เอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไปกิน ช่วยด้วยฉันไม่อยากเป็นไก่ย่างห้าดาวกระตากกระตากเอาระเบิดไปกิน เอาระเบิดไก่ไปกินรีบๆ up level ดีกว่าครับนะ ถ้า up level เนี่ยมันจะระเบิดใส่ตัวมันนี่ไงมาเดี๋ยวนะกู up level ไงเรียบร้อยครับเปลี่ยน phase level สามแล้วผมว่าผมจะเอาอันนี้แล้วกันนะดูเหมือนว่ามันจะทำดูเหมือนมันจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย Peak Attack Arc นะครับผมว่าผมจะเลือกอันนี้นะ เกมมันก็น่ารักดีนะคุณผู้ชมดิคือเกมมันไม่ต้องทำอะไรมากเลยคือ เราเป็นไก่นะแล้วก็ต่อสู้เป็น phase phase ไปเรื่อยๆครับนะเออเกมแม่งเพลินดีนะดูไก่โก๊กไก่โก๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กเนี่ยน่ารักดีนะครับนะตักนี่ไงปล่อยปล่อยระเบิด ปล่อยระเบิด ปล่อยระเบิดอืมอืมโอ้โหที่ผู้ชนะมันเยอะว่ะเฮ้ยเราจะเปลี่ยนเวลแล้วครับ คือเกมมันคือเปลี่ยน phase ตอนเปลี่ยนเวลนะผมรู้สึกว่ามันน่าจะง่ายไปหน่อยสำหรับผมว่ะอุ้ยยัดแค่นี่อะไรที่ผมต้องการครับ จิกแรงขึ้นว่ะ โบนัส damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีด่านอื่นหรือเปล่านะเดี๋ยวเราลองเล่นไปก่อนละกันนะครับนะผมอยากรู้ว่า map มันกว้างขนาดไหนก็ลองเดินสำรวจกัน เอาจริง map ก็ไม่ได้กว้างมากนะนี่ไงกูจิกแล้วกูจิกแล้วอุ้ยอะไรอะโอ้โหใครจะไปยอมเป็นไก่ย่างที่ไปหมุนอยู่ในตู้กับพวกแกละเฮ้ยไข่ไข่คืออะไรอะผมไม่ใช่ไข่ครับมันคือหัวคนนะเฮ้ยเราเป็นไก่ตัวสุดท้ายของฟาร์มนะนี่คือประวัติของไก่ตัวสุดท้ายที่กำลังจะดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอดในโลกที่โหดร้ายครับ มนุษย์พวกนี้กำลังต้องการเนื้อไก่ไปทำไก่ย่างห้าดาวอย่างถึงและมากที่สุดนะ ลากูจิกไงลากูจิกไงเออ รู้จักเปล่าไก่แดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอ่ะเออมั่วไปหมดจิกจิกจิกกระตักกระตัก ตักตักอย่ามายุ่งกับฉัน ฉันไม่อยากเป็นไก่อยู่ในตู้ยื้อแกไม่ได้เป็นไก่ห้าดาวหรอก แกจะกลายมาเป็นไก่นักเก็ตนะแกไม่รู้หรอเจ้าหนู นักเก็ตฉันก็ไม่ต้องการฉันอยากเป็นอิสระ อุ้ยเย็ดเค ability ใหม่ครับ fully attack น่าจะเป็นการตีกระจายหรือเปล่า น่าสนใจนะครับ น่าสนใจ มันตีกระจายยังไงวะ จ้า จ้า เฮ้ย บอส บอส ชิบหายแล้ว ไอ้เหี้ยเจอบอสครับ เอาแล้วมึง จ้า นี่ยังไงอุ้ยตัก โอ้ยชิบหายแล้วคุณผู้ชม เฮีย stage หกมีบอสครับ มาดิ จุกจุกทั้งจุกกับผู้บอสครับ ระเบิดโจมตีโจมตีโจมตี ตัก ตัก ตักช่วยด้วยกระตอกช่วยกระตอกด้วยย่า มนุษย์มันโหดร้ายขึ้น มนุษย์ตัวใหญ่อย่างนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยฮะ เฮ้ยเฮียช่วยด้วยน่ากลัววะ ฉันเป็นแค่ไก่เองนะ ทำไมพวกเธอทำกันอย่างนี้กูจะตายแล้วครับ มันโหดร้ายเกินไปที่ไก่ตัวหนึ่งจะรับไหวครับ นี่คือความโหดร้ายของพวกมนุษย์ที่พยายามจะนำไก่ตัวนี้ ไปทำเป็นไก่ย่างห้าดาวที่แขวนห้อยอยู่ในหมุนตู้หมุนนะครับนะ นี่คือความโหดร้ายของสัตว์โลกที่ต้องเผชิญ หากพวกคุณยังเอื้อเจอดักฟาร์มครับ เอกอีเอกเอ ดูเหมือนว่าเราจะเกิดใหม่มาแล้วก็เริ่ม stage หนึ่งใหม่เลยตัก เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เราตายเนี่ย เรากลายเป็นไข่เว้ย แล้วพอเกิดใหม่มาเราก็จะได้ไก่เป็นไก่สีอื่นใช่ไหม ดูจากหัวที่หงอนเนี่ย น่าจะเป็น สีคนละตัวครับ ตอนนี้เราเป็นเจ้าลูกไก่ที่พร้อมวันล้างแค้นแกฆ่าแม่ฉันไอ้พวกชาวนา ฉันจะกลับมาแก้แค้นให้กับบรรพบุรุษไก่ที่ต้องเสียไปอยู่ในตู้นะครับนะ นี่กระตอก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  เอาแล้ว ไก่ตัวนี้จะไม่เหมือนแม่ของมันครับ แม่ของมันตายเพราะอ่อนแอนะ แต่ว่าไก่ตัวนี้เกิดมาพร้อมกับความหลั่งเลือดครับ ตอนตายเนี่ยนะ มันเกิดมาพร้อมกับกองเลือดที่แม่มันตายไง เข้าใจว่าไก่ตัวนี้จะเป็นไก่พีโร่ครับ ถ้าเอาไปทำเป็นวิงแซบได้เนี่ยคือเป็นไก่ที่ เค เอฟ ซี ต้องการนะ มันจะเป็นวิงแซบชนิดดีเลยครับ เพราะว่าตัวนี้เปรี้ยวแบบเปรี้ยวซ่าเลยแบบพร้อมพร้อมรบเลยนะครับนะดูดิ มันจะไม่ยอมอ่อนข้อให้กับมนุษย์เหมือนแม่ของมัน ใครให้บังอาจโจมตีมัน ใส่กระสุนเหรอ ใส่กระสุนเหรอ ดูดิ ไอ้เหี้ยไก่ตัวนี้โหดมากครับ คือพร้อมรบเลย คือไม่ยืนรอให้มนุษย์วิ่งไล่ครับ ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาสู้ แล้วเราจะร้อง ขันให้ใครฟังตอนเช้าล่ะถูกไหม ถ้าเราหันมากินกันเอง ใครจะร้องเพลงชาติไทยให้ไก่ฟัง แค่ไก่ตัวเดียวเนี่ย พวกมึงถึงกับใช้ปืนเลยนะ นี่พวกแกหวาดกลัวไก่ขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย เอาจริงๆเนี่ยเล่นมาสักพักนึงแล้วเนี่ย ability เนี่ยมันก็ยังดูซ้ำไปซ้ำมานะ ไม่ค่อยมีอะไรใหม่มากครับ เสียดายนะด่านมันดูเหมือนไม่มีด่านเปลี่ยนไปเลย เฮ้ยไอ้เหี้ยผมทะลุแมปไปแล้วครับ เฮ้ย ไปประจนภัยที่อื่นดีกว่านะ ฉันจะไม่เป็นไก่แค่อยู่ในคอกแล้วครับ เอาแล้วมึง ตอนแรกผมคิดมันด่านเล็กครับ โอ้ยด่านกว้างอยู่เหมือนกันเนี่ย เอาแล้วมึง โอ้ดูเหมือนจะสุดแค่นี้ป่ะ น่าจะสุดแค่นี้ครับโอ้เสียดายอุตส่าห์วิ่งมาในนี้ได้นะ สำรวจ map ดีกว่านะครับนะอยากเห็นว่า map มันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนเออนี่ไง ไปตรงนี้ได้อีกครับกูเดินทะลุรั้วเลยเจอกันเจ้าพวกมนุษย์เข้าบ้านได้ปะเข้าได้นะมีบ้านด้วยครับโอ้เข้าบ้านได้ด้วยนะแต่ก็น่าจะเข้านี้แหละ map ก็น่าจะประมาณนี้ครับโอ้ชูจุกจุกจุกไอ้เฮ้ยอีกนิดเดียวจะเปลี่ยนเวลแล้ว ยาฮู จะเปลี่ยนเวลแล้วทุกคนเอาระเบิดใส่กอง โอ้โหลูกกระสุนแม่งเยอะเกินนะครับนะอย่าฆ่ากูเลยอย่ากูเป็นแค่ไก่ เออจะไม่อยากเป็นวิงแซบโอ้ยเป็นเลเวลพอดีนะเออเกือบตายแล้วอุ้ยเจอ ability ใหม่ครับอะไรเนี่ยดูเหมือนจะเป็น ไข่ slow หรือเปล่าเนี่ยถ้าเราโยนไข่ไปแล้วเป็น slow อย่างนั้นเหรออย่าเข้ามานะไหนลองดูสิไข่ slow ระเบิดไปจ้า ไหนอะอ๋อมันจะมีน้ำเมือกๆอยู่ตรงนี้ครับโอเคแล้วกูล่อซื้อพวกมึงเลยไงเข้าใจปะเข้ามาเอี่ยหุ้ยติดพิษตายปะเนี่ยทำไมเป็นอย่างนั้นนะเอี่ยนี่อ่ะเกิดเป็นสัตว์มีชีวิตต้องฆ่าพวกมึง สู้แค่ตายเว้ยจ้าจ้าจ้า ฆ่ามันเพื่อความอยู่รอดของไก่ Chicken Run โอ้ Little Chicken กุ๊กไก่หัวใจพิทักษ์โลกอืมที่อย่างตึงอ่ะบอกเลยโอ้โหตึงจัดอ่ะโอ้โห ตอนนี้เจ้าไก่ตัวนี้เนี่ยได้ก้ามข้าวขีดจำกัดของแม่มันไปแล้วเว้ยเข้าใจปะคือแม่มันตายตอน phase สี่ phase ห้าเนี่ยตอนนี้มันอยู่ phase ที่หกแล้ว ใช่ปะวะ นี่อ๋อมันตาย phase ไอ้นี่ครับเชียเอ้ยชิบหายแล้วแม่มันก็ตาย phase นี้ครับผมเพราะฉะนั้น แกสินะ ที่เป็นคนฆ่าแม่ฉัน ไอ้เปรต มาดินี่แล้วกูอัพไข่มาเยอะแล้วกูอัพเฮ้ยเรียบร้อยตายครับผมเอาคืนให้กับแม่มันได้แล้วไง โอ้จริงๆมันก็ไม่ได้เก่งหรอกไอ้เหี้ยแต่แม่แม่ตัวนี้มันอ่อนเกินไปครับมันขี้ขลาดไง แน่นอนว่าไก่เนี่ยเวลาเผชิญอะไรกับ ครั้งแรกตัวใหม่ๆเนี่ยมันก็ต้องมีความขี้ขลาดมนุษย์ทุกคนเป็นอย่างนี้ครับ เวลาเราต้องเผชิญหน้ากับสิ่งใหม่ๆที่เราไม่รู้เนี่ยเราก็จะมีความกลัวอยู่ในใจครับนี่แต่ไก่ตัวนี้ไม่ใช่ครับ เพราะไก่ตัวนี้เนี่ยได้ฉีดเซรุ่มของเดอะฮักนะที่ทำให้ไข่ออกมาแล้วเนี่ยมันมีกัมมันตรังสีอยู่ในนั้นครับก็แนะนำเลยนะใครจะเล่นเกมนี้แนะนำเล่นสายไข่ครับเพราะว่าทำ damage ระยะใกล้เนี่ยเราสู้ไม่ได้แน่นอนนะนี่ไงเรากูเล่นเล่นสายไข่ไปเลยครับโอ้โหอย่างโกงอ่ะทีนี้โกงจัดเลยครับกลายเป็น โกงสุดขีดแล้วตอนนี้ทำไม่มีใครทำอะไรเราได้แล้วนะครับนะคือเข้ามาใกล้หน่อยไหมมันโดนกัมมันตรังสีของเดอะฮักที่ฉีดเข้าไปในตัวไก่ครับ แล้วทำให้ตอนนี้พวกมนุษย์เนี่ย ก็เป็นแค่ไก่ในกำมือแทนนี่เขาว่าลูกไก่ในกำมือนะ มันไม่ใช่สำหรับข้าอีกต่อไปแล้วไอ้มนุษย์จำไว้เฮ้ยแปลกๆละ ที่คนแคะไอ้สัตว์ ที่คนแคะมันเก่งว่ะคุณผู้ชมนี่โอ้โหยี่ผาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยครับเราจะกลายร่างเป็นเดอะฮักครับ เกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะบั๊กเหรอ กูกลายเป็นเดอะฮักไอ้เหี้ยเอ้ยกูเป็นเวนอมปะเนี่ย โอเคครับกันสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ดิ่ง Jordyy Motherfucker เลยนะใครอยากเล่นลองไปดาวน์โหลดได้นะครับเป็นเกมฟรีใน Steam นะ Chicken Tricks นั่นเองครับสำหรับวันนี้เราไปก่อนสวัสดีครับ
We gonna play now, ready For the show, I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break.